ครับก่อนอื่นก็สิพามาขูดไข่ก่อนครับ ขูดไข่หนอนแมลงวันลายครับ ไข่เราก็สิเฮ็ดเป็นรังไข่ไว้แนวนี้เนาะ ตัวนี้สิหลายบ่ นี่ครับบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ บ่หลายเนาะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราขูดไปแล้ว ตอนนี้แม่มันก็บ่หลายปานใดไข่ก็สิน้อยลงตาม แมลงบินของเราล่ะครับ แต่ก็พอได้อยู่ เนาะ การเฮ็ด รังไข่ให้เขาหม้องที่วางไข่ให้เขาก็คือ เอาไม้นะครับไม้มาวางซ้อนกัน เอาไม้มาวางซ้อนกันเขาก็สิไข่ข้างล่างก็สิเป็นอาหารเนาะเขาก็สิปิดอาหารไว้เพราะว่าถ้าบ่ปิดไว้เขาสิลงไปไข่ใส่อาหารเด้อ ตัวนี้หลายเติบอยู่ครับ เขาสิไปไข่ใส่อาหารถ้าเราบ่ปิดไว้แต่หนอนมันก็สิฟักอยู่ในหั้นเราก็สิ เอาไข่ไป อนุบาลหม้องอื่นบ่ได้เนาะ เพื่อการง่ายต่อเราเราก็เฮ็ดรังไข่ให้เขา เขามั่นใจว่าลูกเขามีแนวกินแล้วเขาก็สิไข่ใส่ ในอาหาร บนอาหาร นี่ครับไข่หนอน ชัดเจนบ่ เนาะครับเนาะ เราก็สิขูดเอา อาหารก็มีหยังก็แบบอาหารเราเลี้ยงตัวหนอนเรานี่ล่ะครับ มาใส่ไว้ ให้มันส่งกลิ่นแหน่เล็กน้อยเพราะว่า เขาจะได้มาไข่ใส่ไว้เนาะ แนะนำให้เอาแมลงบินใส่ไว้หลายๆเด้อครับเด้อถ้าอยากได้ไข่หลาย คือตัวนี้ไข่ ผมก็บ่ได้เอาใส่หลายเพราะว่า ผมบ่ได้ การไข่หลายปานใดคือต้องขยายไปเรื่อยๆซื่อๆ ผมก็เอาเน้นเอาหนอนให้ ไก่นะครับ ระวังมันสิ เหี่ยถิ้มเนาะเพราะว่า บางอันมันก็เกาะกับไม้บ่ดีนะครับ ไม้นี่ควรจะเอาชิดๆกันนะครับ ให้มีช่องว่างแหน่เล็กน้อยเพราะว่าเขาจะได้ไข่แต่ผมลองเอาไม้ชิดกันบ่แรงแล้วเขาสิไข่บ่ดี ตัวไม้ ต่อไปก็สิเป็นการเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวสิพา การฟักก่อนไหม เฮ็ดการฟักก่อน ขูดไข่แล้วเราก็เอาไปฟักครับ ฟักประมาณ3มื้อครับมันก็จะออกเบิด บ่โดนเนาะ 3-4 มื้อ ไข่หนอนนี่เลี้ยงง่ายเด้อครับหนอน ขูดเอาแบบ นี้นี่ก็ข้างล่างก็ยัง มีตัวลงไปไข่ได้อยู่เพราะว่าผมปิดบ่ดีเอามุ้งเขียวปิดเด้อครับข้างล่างก็เป็นอาหาร ตัวนี้หลายครับตัวนี้ อู้ตัวนี้หลายเนาะ ไข่อยู่ครับนี่ครับ ขาวๆนี่มีแต่ไข่เขาเลยครับ จักมื้อเขาสิไข่เดี๋ยวสิบอกขั้นตอนต่อไปอยู่ คลิปนี้สิบอกเบิดเปลือกเลยครับว่าเฮ็ดจั่งใดไข่แมลงวันลายเลี้ยงจั่งใด บอกให้เอาไปเฮ็ดให้ ไปสามารถไปนำไปใช้ได้เลยครับคลิปนี้ ครับตัวนี้หลายครับ แล้วก็เบิ่งลายไม้ดีๆเพราะว่าขูดลายมันจะมีลายไม้เนาะ เพราะว่าขูดถ้าขูดตัดลายมันก็ขูดยากเนาะ ครับ มันก็ได้บ่หลายดอกครับมื้อนี้ เพราะว่าเราขูดทุกมื้อ สาเหตุที่เราขูดทุกมื้อก็คือ มันไอ้ หนอนเราน่ะมันจะบ่ได้แตกไส้ครับเพราะว่าเขาจะฟักพร้อมกันในมื้อเดียว ถ้าบ่มาขูด 2-3 มื้อ หนอนเรามันจะฟักคานี่เด้อครับ ลงไปในอาหารที่เรามาเลี้ยง อาหารนี่ควรเปลี่ยนทุกมื้อเด้อครับ นะครับไข่หนอนมื้อนี้ ได้บ่หลายเนาะ ต่อไปก็สิว่าเอาไปฟักครับ ครับ นี่เป็นการฟักไข่ ฟักไข่เราก็เอาอาหาร ใส่ในกะละมังเนาะครับแล้วก็เอา ตะกร้าไว้รองไว้แล้วก็เอามุ้งเขียว เพื่อรองไข่ ไว้เพราะว่าไข่นี่ห้ามสัมผัสกับอาหารเนาะครับเพราะว่าอาหารมีความชื้นไข่มันเขาจะฝ่อเขาจะบ่ ฟักนะครับฟักแล้วก็ฟักหรือว่าฟักก็ฟักน้อยเนาะ อาหารก็ผมจะใช้ รำผสมหัวอาหารไก่น้อยครับเพื่อเลี้ยงเขาก่อน หลังจากเรา เอาไข่มาไว้แบบนี้แล้วอีก ประมาณ3มื้อเขาจะฟักหมดเนาะ ฟักหมดเราก็จึง เอาไปขยายต่อไปนะครับเนาะ ครับผม ครับ หลังจากฟักได้ประมาณ5-7วันเราก็สิเอามาแยกออกเนาะ แยกออกเลี้ยงครับถ้าบ่แยกมันก็สิ หนอนนี่มันสิหลายเลยครับถ้าบ่แยก มันก็สิ อาหารสิบ่ พอเพียงพอเนาะถ้าอยู่ในกะละมังเดียว ครับ เราก็สิแยกออก หนอน10กรัมก็แยกออกประมาณ ถ้ากะละมังส่ำนี้ก็ได้อยู่ประมาณ10กะละมังครับ ครับ เอาไว้จั่งซี้บ่ใหญ่เลยครับ อาหารที่เราเลี้ยงก็คือรำครับ รำกับหัวอาหารไก่น้อยก็ได้ครับ มันสิมีตัวแตกไส้ที่หมู่มันอยู่ใกล้มันก็ไต่มาหากันอยู่ แล้วก็เอาลงสิแค่นี้ครับ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็เอาไปให้ไก่เราได้นะครับ ครับ อาจจะใส่หลาย เพราะว่าอาหารเราจะบ่เพียงพอต่อกระบะหนึ่งเนาะ นี่นะครับ ครับ นี่ก็เป็นหนอนที่เราแยกออกจากตัวเล็กแล้วไปได้ประมาณ 7 มื้อครับ แยกออกได้ 7 มื้อก็สิประมาณนี้เนาะ หลังจากนี้ มันก็สิเริ่มเข้าฟักครับ ถ้าอยู่ประมาณ 18 มื้อ 17 18 มื้อเริ่มเข้าฟัก เริ่มเป็นหนอนดำ เราก็จะเอาเข้าโรงบิน เข้าโรงบินต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นหนอนที่เขาเข้าฟักแล้วก็สิเป็นดำๆนะครับ หนอนเข้าฟักแล้วสิเป็นดำๆ เราก็เอาเขามาไว้ในโรงบินเนาะ เอาเขามาไว้ประมาณ 7 มื้อ เขาก็สิฟักเป็นตัวเป็นแมลงบินครับ แมลงบิน เห็นบ่ครับ มันจะมืดๆแหน่เด้อครับ เขาจะมาฟักเป็นแมลงบิน พอเขาฟักตัวออกมาแล้วประมาณมื้อหนึ่งถึง 2 มื้อ เขาก็จะผสมพันธุ์กัน จับคู่ จับคู่แล้วก็วางไข่ วัฏจักรเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการจำลอง จำลองให้เขาอยู่ ก็คือเราก็เอาต้นไม้มาใส่แหน่ นี่ครับ เขาก็จะมาเกาะอยู่ตามต้นไม้ การให้น้ำเขา ผมจะใส่เป็นหัวพ่นหมอก เปิดน้ำใส่เช้าแลง แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกก็บ่จำเป็นต้องเอาใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าข้างนอกก็จะตากฝนเนาะ เพื่อให้เขาโดนแดดเด้อครับ เขาโดนแดดครึ่งหนึ่ง ข้างในเอาไว้ในร่ม เพื่อที่อาหารเราจะบ่ได้เปียกฝนเนาะ เวลาฝนตกหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่มันก็จะแดดแหน่ แต่เขามักแดดนะครับ แมลง ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 แดดๆ เขาจะบินว่อนเลยครับ ช่วงนี้แมลงก็น้อยครับ บ่ได้เอาหนอนเข้ามาไว้นะครับ คือการจำลองธรรมชาติให้เขา โรงบินเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของโรงบินนะครับ อยู่ข้างนอกครึ่งหนึ่ง ข้างในครึ่งหนึ่งเนาะ แบบนี้ครับ พอให้เขาโดนแดดครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนถึงส่วนท้ายเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม